หน้าแม่มีปัญหา หน้าดำ เป็นฝ้า ฝ้าหน้าด้วย ทำให้ไม่บายใจ ออกไปไหนไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะ คุณแม่ลองมาหลายตัวแล้ว ใครบอกอะไรดี คุณแม่ก็ซื้อเพื่อที่ว่าอยากให้ฝ้าหาย สิวหาย หน้าจะได้สว่าง แต่ลองไปลองมา หน้าคล้ำว่าเดิม หน้าดำว่าเดิม ทำให้สิวฝ้าขึ้น ทำให้มีริ้วรอย ไม่บายใจอะค่ะ ลูกสาวก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ ซีรั่มยันฮี เป็นซีรั่มของคุณหมอ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ พอได้ใช้ซีรั่มยันฮีไปหนึ่งอาทิตย์ รู้สึกว่าหน้าคุณแม่ดีขึ้น คุณแม่ก็เลยใช้ไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไปหนึ่งเดือน รู้สึกว่าหน้าใสขึ้น ฝ้ากระจางลง ตอนนี้แม่ไปไหนมาไหนมั่นใจขึ้นมากเลยค่ะ แม่จะให้เล่เนื้อซีรั่มนะคะ จะใสๆปานนี้เลยค่ะ ซึมซับเข้าในผิวเบาบางหน้ามากเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาผิวหน้าเหมือนคุณแม่ คุณแม่แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ